ทุกทุกวัยเลย แต่เนื่องด้วยคนคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้ามา ใช้คำไม่ดี เยอะมากๆ แล้วก็ลามไปถึงบุปการีของผม ซึ่งผมรู้สึกว่าจะอะไรก็ได้ แต่อย่ามาแตะต้องคนในครอบครัวผม ผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง แล้วการโพสต์ออกไปผมตอนณตอนนั้นที่ยังไม่ได้คิดว่าเอ่อเด็กๆติดตามเยอะ ผมว่ามันก็สมควรแล้วครับที่เขาจะได้คำแบบนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยข่าวแบบเนี้ยในการเข้ามาวิจารณ์นักแสดงดาราหลาย ๆ คนเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากๆ เขาควรที่จะเห็นหรือว่าเรียนรู้กับสังคมปัจจุบันได้แล้วว่ามันไม่ใช่ช่วงที่ ที่จะมามาวิจารณ์ใครได้แล้วอะไรเงี้ย
เรามี direct ไปหาเขาไหมคะแบบ
ไม่ครับ คือเขา ผมรู้สึกว่าเขามีหลาย account มาก ก็เลยไม่ แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนจะ direct มาหาพี่สาวผม แล้วก็เรา ซึ่งพอผมโพสต์ออกไปเนี่ย ไม่กี่นาทีผมก็รู้แล้วครับว่าเขาเป็นใคร แล้วก็ได้รูปได้อะไรมาหมดแล้ว แล้วก็เหลือแค่สถาอ่าสถานที่บ้านเขา แล้วก็เรื่องคดี
อย่างนี้เขาเราเราได้เราทราบได้ยังไงว่าเขาเป็นใครเราให้ใครเราตามสืบหรือว่ายังไงเอ่ย
มันมันไม่ยากเลยครับ ขนาดเขาเขายังมี account เยอะได้ทำไมผมจะไม่มีแฮกเกอร์ครับ
แล้วที่ direct แล้ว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 ที่ direct มาหาพี่สาวเราเขาเขาว่ายังไง
มันมันหาได้ง่าย
คุยกับพี่สาวเรา
เขา ส่วนใหญ่เขาจะพิมพ์ message พิมพ์คำพูดมา เป็นเป็นเป็นคำพูดมาเป็น voice มาหาพี่สาวผมครับ ก็ก็สำเนียงก็แถวแถวบ้านผมนั่นแหละครับ
อ่าเขามาเขาเข้ามาขอโทษหรืออะไรกับพี่สาวเราหรือยังไงคะ
มาขู่หรือว่ามาขอโทษแบบ
เหมือนจะเหมือนจะยังนะครับ เหมือนจะยังเลย
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาหาพี่สาวเราจะประมาณไหนคือว่าเราหรือว่า
ตำหนินี่แหละครับ ด่าส่วนใหญ่ก็เป็นด่าใช่ครับ
เราให้พี่สาวฟัง
ใช่ครับ ก็จะด่าเข้ามา เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านในในในข้อความที่ปิดกั้นไว้ครับ
อยากรู้ไหมคะว่าเขาเออเขาเป็นอะไรกับเรา
เออแบบอยากเจอไหมหรืออะไรอย่างงี้
นักหนาถึงได้มาละลานมาแบบว่าอะไรแบบนี้
จริงๆผมก็ปล่อยผ่านนะครับ เราเราก็ค่อนข้างที่จะถ้าเกิดว่าต้องการที่จะตำหนิในเรื่องของงานในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ย เรายอมรับได้ทั้งหมดเลยเราเราไม่ได้มีเราไม่เราสามารถเปิดรับได้ทุกๆอย่าง แต่พอมันก้าวก่ายมีคำหยาบขึ้นมา แล้วก็ลามไปถึงคนในครอบครัวผมขึ้นมา มันมันก็รู้สึกว่ามันมันไม่มันไม่ดี
อันนี้คือเราฟ้องร้อง
มาก
เราตั้งใจเอา
แน่
ๆ ผมก็ เดี๋ยวต้องดูว่าที่ดินที่ผมจะซื้อมันราคาเท่าไหร่ แล้วก็แล้วก็อาจอาจจะให้ให้ทนายเขาเขาลองดูให้ว่าโทษสูงสุดของการมามามันพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันได้เท่าไหร่
คือเราเอากับโทษสูงสุดแน่นอนเพราะว่าปล่อยมาหลายรอบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าด้วย ถ้าดูตามวัยเขาผมก็ว่าเขาก็น่าจะบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็น่าจะเข้าใจแล้วก็หาเงินได้ เพราะว่าการที่เขามาโจมตีผม หรือว่าเข้ามาตำหนิผมเนี่ย มันก็มาในเรื่องของ ความรวยความจนเขาก็บอกผมจนใช่ผมจนแล้วผมก็จะรวยด้วยคดีนี้ก็ได้ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
แล้วแล้วที่ดินที่จะซื้อนี่หลักสิบล้านขึ้นไปไหมเขาเขารู้ตัวยัง
อาจจะถึงครับอาจจะถึงต้องต้องดูรูปคดีก่อนว่าว่ามันสามารถเรียกได้มากน้อยแค่ไหนครับ
แบบนี้ถ้าเขาขอโทษนี่แบบจะมีแบบใจอ่อนไหม
ไม่ไม่